สวัสดีครับเพื่อนๆ มีเรื่องจำเป็นที่ จะต้องจัดทำให้เสร็จก่อนที่จะจับหมู รุ่นปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆ อีก ไม่นาน ก็คือในส่วนของการติดตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆ ตามโครงการของบริษัท บริษัทในเครือเนาะ เขามีนโยบายให้เรา ติดตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆ เพื่อ เอ่อดูสภาพโดยรวม ของฟาร์มหมูเรา เพื่อ ในส่วนของ การปรับปรุง ใน อนาคตต่อไป เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเร่ง ติดตั้งให้เสร็จนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปถ่ายทำเรื่องราวที่อยู่ภายในตัวล้าวเนาะ น้องหมูหมูเราอะ แต่ว่า จะรีบเอ่อเดินสายติดตั้งกล้องก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายทำภายในตัวล้าวเราเนาะ แต่ว่า ก็อยากอัปเดตสภาพโดยรวมของ คนเลี้ยงหมู ให้เพื่อนๆได้ทราบถึง ความเคลื่อนไหวของฟาร์มเราเนาะ ก็เลยนำพาเพื่อนๆไปดูถึง เรื่องติดตั้งกล้องด้วยเลยเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะปรับเอาไปใช้งานใน ฟาร์มของเพื่อนๆต่อไป เดี๋ยวยังไงก็ตามไปดูด้วยกันเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้ แต่ว่ากล้อง จะมีห้าตัวนะครับเพื่อนๆที่ต้องติดตั้ง แต่ว่าเรายังไม่ได้ติดตั้งก็เลย เตรียมเดินสายก่อน เตรียมเดินสายวางจุดวางตำแหน่งที่จะ เอาปลั๊กไปเสียบ กับตัวกล้องเนี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลย พาเพื่อนๆมาดูการติดตั้งด้วยเลย นะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ จุดด้านหน้านี้ก่อนเลย ตรงสายไฟที่ห้อยอ่ะผม วางออกไปแล้วหนึ่งจุด แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งปลั๊ก เอ่อเดี๋ยวจะยิง ก้ามปูเพื่อจะติดท่อสี สีเหลืองเนี่ย ท่อร้อยสายไฟอ่ะเนาะ เดี๋ยว เอ่อปลั๊กที่เราจะเสียบกล้องจะอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆ แล้วก็จะติดกล้องอยู่ข้างหน้า เพื่อ ส่องดูชุดหมูเวลาจับหมู ช่วงจับหมูเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปยิงก้ามปูสักพักนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาไฟจากตรงนี้เพื่อนๆ ข้างในอ่ะ เห็นปะ เพื่อนๆเห็นปะข้างในอ่ะมันจะมีกล่อง มีตลับแยกสายอยู่ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไป เอาไฟจากตรงนั้นแหละพี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ขึ้นไปบนฝ้าเนาะ แล้วก็ต่อจากตลับแยกสายนั่นแหละ เพื่อที่ เอาไฟ มา ใช้กับกล้องเราเนาะ ส่วนสายส่วนท่อสีเหลืองเนี่ยผมที่ผมยิงเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือจุดนู้น แล้วก็ จุดนี้ สองจุดเนาะเพื่อที่จะ เอาท่อเนี้ยลงมาลงมาใส่ นะครับเพื่อนๆที่ผมร้อยสายไฟเรียบร้อยแล้ว เนาะเนี่ยสายห้อยๆลงมาเนี่ย เพื่อที่จะติดปลั๊กไว้เสียบกล้องต่อไปเนาะ เดี๋ยว จุดนี้ผมยิง ก้ามปูไปแล้วสองจุด เพื่อที่จะล็อกท่อให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในฝ้านู่น เพื่อที่จะ ต่อสาย ที่ร้อยข้างในท่อไว้อะ ทำให้มันเรียบร้อยเพื่อรอการ เชื่อมต่อ ในกล่องข้างในนั่นอีกที นะครับ เดี๋ยวยังไงผมเข้าไปในฝ้านี้สักครู่นะครับ นี่ไงครับเพื่อนๆบนฝ้าแล้ว ขึ้นจาก ฝั่งสี่เจ็ดนะครับเพื่อนๆขึ้นของฝั่งสี่เจ็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตำแหน่งวาง ท่อเดินสายไฟ ติดตั้งกล้องเราเนาะ นี่ไงบนบน บนฝ้านะครับเนี่ยเพื่อนๆที่เคยมีคนนำเสนอให้เพื่อนๆดูหรือยังครับว่าลักษณะด้านบนเป็นยังไง นี่คือหลังคาของ ล้าวสี่เจ็ดกับสี่แปดนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ผมขึ้นอยู่ฝั่งสี่เจ็ด อันนี้มองไปข้างหน้าล้าวเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูตำแหน่ง วางท่อกันดีกว่าเนาะ อาจจะ มันเย็นแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆเอ่อ ห้าโมงห้าสิบนะครับเพื่อนๆสิบ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ น.เดี๋ยว เราขึ้นไปดูกันนะครับเพิ่งปั่นอาหารเสร็จ แป๊บนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ เตรียมมาพร้อมเลยนะครับเรา ทั้งข้อต่อข้องอแล้วก็ก้ามปู รวมทั้งสายไฟนะครับ ตัวนี้เอาไว้ตัดท่อ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับต้องคานไปก่อนเพราะว่าตรงนี้มันต่ำนะ เดี๋ยวเราไปไปดูท่อตรงนู้นฝั่งสี่แปดอ่ะผมยื่นยื่นเอาไว้แล้ว เอาไว้ตอน จะได้ไปหยิบขึ้นมาได้เลยเพราะว่า ทำคนเดียวนะครับ ต้องเตรียมไว้ก่อน แป๊บนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ เราจะเดินสายไฟ นะครับอันโน้นคือผมเตรียมเอาไว้ ด้านหน้าโน้นครับ ไปทำปลั๊กเอาไว้เสียบ อันนี้ฝั่งสี่เจ็ดนะครับ ผมผม เอ่อตัดท่อแต่ว่าผมยังไม่ได้ เอ่อ ทำเป็น เอ่อโครงสร้าง รูปร่างเนาะผมตัดแล้วก็วัดระยะเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆเสียบข้องอข้อตรง แล้วก็ตามระยะที่ผม วัดแล้วก็ ตัดตัดท่อร้อยสายไฟเอาไว้เลย นะครับเพื่อนๆเพื่อสะดวกตอน เอ่อตอนหลังเราจะได้ไม่ต้องร้อยเนาะเพราะจะร้อยทีหลังมันจะลำบากเพราะว่ามันมีข้องอด้วย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรา ตรงนี้จุดนี้แค่ ประกอบเป็นรูปร่างใส่ข้องอ ตาม ขนาดที่ผมตัดเอาไว้แล้ว อันนี้ไม่ยากครับต่อแป๊บเดียวก็เสร็จ แล้วจะมาเข้าตรงนี้ครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ จะมีช่องออกแบบนี้แหละ นะครับจุดนี้จะจะมาเข้าตรงนี้เนาะส่วนจุดนี้ จะเอาไปตรงโน้นครับเพื่อนๆนู่นเลยกลางเล้า กลางเล้าคันที่แบ่งระหว่างสี่เจ็ดกับสี่แปดอะเพื่อนๆแล้วก็จะเอาท่อ สีเหลืองของเราอะ สีเหลืองที่ผมเสียบเอาไว้อยู่ฝั่งสี่แปดนู่นเนาะ เอามาเดินแล้วก็ร้อยสายไฟไปลงตรงกลางเล้า ระหว่างสี่เจ็ดกับสี่แปดตรงเนี้ยเพื่อนๆ เอ่อเพื่อที่จะ เจาะรูฟ้างลงไปแล้วก็เอาสายไฟร้อยลงไปข้างล่างเพื่อติดกล้องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมไปเอาท่อสักครู่นะครับแล้วก็แล้วเราก็ แล้วเราก็เดินไปตรงกลางของ ฟาร์มหมู ของเล้าหมูเราระหว่างสี่เจ็ดกับสี่แปดเพื่อดูตำแหน่งลงเนาะ แป๊บนะครับ นี่ไงเพื่อนๆนี่คือคันกลางร้าวนะครับเพื่อนๆ คันกลางร้าวระหว่าง สี่เจ็ด กับ สี่แปด อันนี้ถ้ามองไปท้ายฟาร์มเราเนาะ จะว่าไปมันก็ เย็นแล้วแล้วครับเพื่อนๆจะหกโมงแล้ว อาจจะ ครึ้มๆไปหน่อย เนาะแต่ว่าจุดนี้ จุดนี้คือฝั่งนี้คือ สี่เจ็ด ฝั่งนี้ สี่แปด นะครับเพื่อนๆแล้วเราจะไปเอาท่อตรงเนี้ย ผมผมเสียบเอาไว้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยท่อผมเสียบมาจากฝั่ง สี่แปด เพื่อจะได้หยิบใช้ง่ายๆเนาะ แล้วเราก็จะหาตำแหน่งลงเพื่อนๆ จะเป็น บริเวณนี้แหละครับ มันจะเป็นบริเวณนี้แหละตำแหน่งนี้แหละที่ผมจะเอาลง ใช่ป่ะเพราะว่า ถ้า มองไปถ้ารูข้างล่างตรงจุดนี้ก็จะเป็นแนวแพ็กใช่ป่ะเพื่อน ตรงนี้คือ กลางร้าวระหว่าง สี่เจ็ด กับ สี่แปด ฝั่งนี้ สี่เจ็ด ฝั่งนี้ สี่แปด เนาะเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้แหละสองฝั่งลงสองจุด แล้วก็ ต่อท่อมาจากตรงนู่น นู่นต่อท่อมาจากตรงนู่นฝั่ง สี่เจ็ด เนาะตรงจุดที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี้ย เพื่อที่จะเจาะฝ้าลงไป แล้วก็ ต่อปลั๊กเพื่อเสียบกล้องต่อไปเนาะเดี๋ยวผมไปเอาท่อฝั่ง สี่แปด ที่ผม เอ่อ เสียบเอาไว้ ตรง บนฝ้าแล้วล่ะไปหยิบเอามาต่อ กับสายไฟที่ผมเอาขึ้นมาเมื่อสักครู่เนาะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมืดซะก่อน นะครับเพื่อนๆได้มาสองท่อนแล้วครับเพื่อนๆอันนี้อันนี้ท่อนที่สามนะครับ นี่ท่อนที่สาม ไป ถึงตรงกลางแล้วแหละแต่ว่าทางต้นต้นนี่ จะ ยังไม่พอนะครับเพื่อนๆทาง ท่อแรกอะที่ผม ที่ผมร้อยอะ ท่อแรกที่ผมร้อยตรงนู้นนะเพื่อนๆ ตรงจุดแรกอะเนาะ มันยังไม่ถึง ตลับแยกสายไฟเลย เดี๋ยว ต้องลงไปเอามาเพิ่มอีกท่อนนึงอะเพื่อนๆแต่วันนี้คงเจาะ เจาะรู ตำแหน่งลงไม่ทันนะเพื่อนๆเพราะว่าจะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องไปเตรียมสายไฟอีก เนาะ เดี๋ยววันนี้เราคง เอ่อร้อยแค่ร้อยสายไฟเสร็จ ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ต่อตรงร้อยสายไฟหา หาจุดจุดลงเอาไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะลงไปเอามาอีกท่อนนึง เพื่อต่อไว้ให้เสร็จก่อนส่วนตำแหน่งลงแล้วก็จุดต่อ เดี๋ยว ค่อยทำวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมประกอบตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เห็นปะ จุดนี้จุดที่ผมตัดเอาไว้แล้ว ตัดแล้วก็ร้อยสายไฟเอาไว้แล้วเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ย จุดพวกเนี้ย ผมร้อยสายไฟเอาไว้แล้วเนาะ ก่อนที่จะลงไปนะครับเพราะว่ามันจะมืดแล้วตรงจุดที่ลงกลางร้าวอ่ะเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราต่ออันนี้ ให้เรียบร้อยเพราะว่าจะใช้ ตลับเนี้ย ตลับแยกสายไฟตรงนี้แหละ เอาไฟเข้าไป เอ่อไปติดตั้งปลั๊กไว้ตรง ตรงนู่นตรงนีออนนะตรงจุดนู้นนะที่ผม เอ่อ เดินท่อเข้าไปไว้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆตามท่อนี้ไปเลย ผมติดก้ามปูเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปติดปลั๊กอีกที นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตรงนี้เราประกอบ ไอ้จุดที่ผมร้อยสายไฟเอาไว้ก่อนเนาะ จะมืดแล้วครับเพื่อนๆมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยว วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ไปประกอบจุดที่จะติดตั้งกล้องด้านหน้าฝั่งสี่สิบแปดอ่ะ ยังไม่เสร็จเลยครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างจุดพวกนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อจุดนี้กันแล้วก็ ต่อจุดเนี้ย ที่จะไปเข้า ตลับแยกกันเนาะ ให้จบเพราะว่ายังเหลืออีกท่อนเนี้ยยัง ยังไม่ได้ร้อยสายไฟ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้เพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ